มาแนะนำวิตามินของ Veronika by Medileen นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินออร์แกนิกนะคะ ในรูปแบบซองนะคะ สามารถชงกับน้ำแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ รสชาติดีมากๆนะคะ แล้วก็ให้ความขาวใสได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ทานไปแล้วเนี่ย3วันเนี่ยจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าหน้าใสขึ้นแต่ตัวยังนะคะ ตัวอาจจะต้องรอสักประมาณ 14 วันถึง 1 เดือนนะคะ ถึงจะเริ่มแบบกระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆนะคะ จิ๊บทานเองนะคะ แล้วตัวจิ๊บเนี่ยผิวจิ๊บเนี่ยเมื่อก่อนคล้ำกว่านี้นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือขาวขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ขาวตั้งแต่เห็นไหมคะว่าสีผิวเนี่ยตั้งแต่หน้าถึงตัวเนี่ยคือเป็นสีผิวที่เสมอกันนะคะ ไม่ใช่แบบหน้าขาวตัวดำอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสีผิวที่เสมอกันทั้งตัวแบบนี้นะคะ ต้องได้มาจากการทานวิตามินค่ะ เพราะว่าถ้าทาครีมเนี่ยมันก็จะต้องใช้ครีมประเภทเดียวกันถึงจะได้สีผิวที่เสมอกันทั้งตัวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้ดีมากๆสำหรับคนที่น้ำเหลืองไม่ดี หรือว่ารอยยุงกัดหรือว่าแบบคล้ำมาตั้งแต่เกิดแล้วแบบกินผิดหวังมาจากวิตามินหลายๆอย่างเนี่ยอยากให้เปิดใจลอง Veronika by Medileen นะคะ แล้วคุณจะพบว่าวิตามินดีๆเนี่ยมีอยู่จริงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องสารตกค้างเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้กลไกในการย่อย 8 ชั่วโมงค่อยๆย่อยค่อยๆดูดซึมนะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถรับวิตามินได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองทานได้เลยค่ะ ขาวใสแน่นอนรีวิวเป็นพันเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ